ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ครูบาก็ชื่อเลขหลาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังค์พารวยนะคะ
เพิ่นบอกเก้าเก้าหก
เพิ่นมาบอกว่าเก้าหก
แม่ครูบาก็บอกกับเจ้าเก้าหก
อืมอืม
ครูบาก็เลยว่าซื้อเป็นซื้อลงมาร่มมุมนี่ฮ้อนเด้ติดตังค์
เอาครู่บาบ่ไปนั่งทางพุ่นจังบ่ดีเฮา
บ่ทางพุ่นบ่คือจัง
มัน ครู่บาเจ๊ตัง
ครูบาบ่ยากดอกครูบาน่ะ
เนี่ยนะเอาครู่บามาทางพี่นะคะ
ครูบาอยู่กับธรรมชาติอยู่แล้ว
แม่นอยู่ค่ะหมองนี้สิเย็น
มารวมมันมาทางนี้เจตัง
แม่นค่ะ
ตอนนี้เมื่อวานครูบาฝันฝันเห็นเป็นตัวเลยเก้าเจ็ดแต่ว่าเพิ่นบอกเก้าหกนะ
อ๋อ ฟังฟังกับครูบาเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครูบาก็เลย วงกลมให้เก้าหกล่างเลยนะ
บอกญาติโยมไปกับตัวนี้บอกครับ
แม่นครูบาก็บอกเก้าหกเพิ่นก็บอกเป็นล่างแม่เจ้าที่แรกเพิ่นว่ามันสิออกล่างเก้าหกก็เห็นเป็นเพิ่นมาบอกแหละนี่นะ
เป็นผู้ชายก็เป็นแม่หญิงมาบอกกับครูบา
อยู่ศาลนี่แล้วนี่นะ
โอ้มันเจ้าแม่เฮานี่บอก
แต่ว่าแปลกว่าเพิ่นคืออยู่ทาง
องค์หญิงย่าบ่
เพิ่นคืออยู่ทางใต้เพิ่นคือบ่ขึ้นอยู่ทางเทิง
ครับ
ผู้ใดฝันเห็นก็อยู่ทางใต้แหม <coughs> ผู้ใดฝันเห็นเพิ่นก็อยู่ทางใต้
ฝันน่ะจักมือครูบาตัวนี้
อุ้ยตั้งแต่เลขออกเมื่อเลขครูบาเมื่อสองครูบาก็ฝัน
ครับ
ฝันเมื่อเลขเพิ่นเอาเลขเก้ามาให้เมื่อสองเอาเลขหกมาให้กันยังวะวันนี้เพิ่นเอามาใส่กันนะ
ครับ
เมื่อที่สามมาใส่กันนะเก้าหกสองสองตัวเลยจับเพิ่นจับมาใส่กันนะ
อืมเพิ่นมาบอกสองเทื่อ
แม่นเก้าหกแต่ว่าเมื่อวานนี่ฝันมาแล้วก็บ่ฝันมาฝันวานนี่ฝันว่าบ่แม่นฝันฝัน เห็นเลขเก้าเจ็ดเข้ามาในตาเลยวาน
อืมมาขอตาครูบา
นี่แต่ว่าเก้าหกนี่ฝันว่าเพิ่นถือมาบอกเลยเลยไปเพิ่นนั่งอยู่ใต้ศาล
ครับ เพิ่นก็นั่งอยู่ศาลเพิ่นจังซี่บ่ครับ
แม่นเพิ่นบอกเก้าหกบัดนี้เพิ่นบอกเลขสามตัวเด้ครูบาก็มั่นใจถือความแต่เป็นธรรมเลขสามตัวแต่ครูบายังบ่ทันปล่อยให้ไผก็เอาไว้
ยังบ่ได้
ปล่อยแต่เก้าหกเก้าเจ็ดครูบาว่า
ครับ แต่เพิ่นมาบอกสามตัวอยู่แม่นบ่
บอก แต่ครูบาวงกลมรถเก้าหกอะไรก็เตี้ยแต่ว่าเพิ่นบอกเป็นล่างไหมตัวนี้นะ
ครับ
เพิ่นก็ว่ามันเป็นเลขล่าง
เก้าหกน่าจะเป็นลาง
แม่นเพิ่นว่ามันสิออกล่างครูบาเขาก็โทรบอกยายนั่นน่ะ บัดนี้อาจารย์อยู่พุ่นเพิ่นก็ได้คือกันเด้แต่มันทำไว้อยู่เมืองวลิตนะ
ครับ
เพิ่นได้ยายว่าว่าเพิ่นเพิ่นเมื่อเมื่อเช้านี่เนี่ยครูคือกันแม่เจตัง
ค่ะ
เพิ่นได้เพิ่นได้เลขบนน่ะเพิ่นก็ได้หกเก้า
เนี่ย มันก็ตรงกันอยู่ครูบา
เลขล่างเพิ่นได้เจ็ดเจ็ดแปด
หกเก้ากับเจ็ดแปดเจ็ดแปดตัวเก้าป่ะคะ
แม่นถือมาเพิ่นถือมาสองงวดและงวดที่สาม
อืม
เพิ่นไปเอาว่างว่างเข้าไปพาเพิ่นไปไหม
ค่ะ
แต่บุญธรรมวางสวนยางน้อยนะ
ครับโอ้แต่ว่ามันได้ตัวเก่าอยู่เนาะครับเนาะ
อืม
มันได้มาเจ็ดแปด
อันอาจารย์อันนั้นวะ
หกเก้ากับเจ็ดแปดสวัสดีค่ะ
แม่นเพิ่นก็ได้คือครูบาเจ้าว่าอยู่บ้านน่ะโอ้ยเป็น <laughs> โอ้ยแต่ว่าเขาบอกกันซ้ำเลขตัวนี้
ครับ
ค่ะ อืม
อันท่านมาบอกตามตัวตัวใดกับครูบาบัดนี้
เมื่อนี้ครูบากับผัดฝันเห็นพระเทพทำไหม
ครับ
เมื่อนี้เด้
มื่อนี้ครู่บาฝัน
ฝันเห็น ฝันเห็นพระเทพเมื่อเช้านี่อายุเพิ่นบ่ครูบาเลยบ่จักเนาะเขาว่าอิหยังหกสิบแปดหกสิบเก้านี่แหละนั่นล่ะ
อ้าวแสดงว่ากับความฝันบ่ไกลกันเนาะครับเนาะ
แม่นอายุเพิ่นหกสิบเก้าเลขสามตัวครูบาฟันให้เลยถือแน่นอน
ฟันให้เลยตัวนี้
สามตัว
แม่น
ตัวใดค่ะ
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
หก
ฝันจะต้องว่าทางว่าบอกไป
โอ
ครับ
ผู้ผู้นั่งอยู่นี่ซื้อแล้วก็สิบอกนะ
้ ฝันต่องวดไม่บอกใครซื้อ
โอ้
แม่นครูบาบอกบอกแต่หกเก้าเล่าวนี่เรามาบอกนะแล้วว่าเลขที่ออกตัวเก้าเด้อหกศูนย์สามเราบอก
ก่อนแล้วค่อยบอก ค่ะ
เว่าจังซี่ล่ะตาบุญธรรมแล้วก็บ่ฝันยังต่อเลย
ครับ
โอ้เลขที่ออกตัวเก่า
ก่อนที่ฝันนั่นฝันต่องวดนะฝันว่า
แสดงว่า
ฝันว่า
เก้าครับ
ฝันว่าไปเรียนโยนเงินคือสมัยตะกี้ไหมตาบุญธรรม
ครับ
โยนเหรียญ
เงินเออเงินเหรียญบาทนี่
ไปหลุมนี่บ่ครับ
แม่นเล่นสามคน
ครับ
ค่ะ
แบบนี้นั่นสามคนนั่นตาละสองบาทว่าสันว่ามันเป็นหกบาทครูบาโยนไปครูบาได้ที่สาม
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ได้ที่ที่โรยเขาไหมบัดนี้คืนที่สองกับฝันว่าเพิ่นนี่ เอาเหรียญเหรียญบาท เหรียญบาทใหญ่
ครับ
สร้างสามหัวไหม
ครับ
สร้างสามเสียนนะเพิ่นปีนมาให้เบิกวันนี้คืนที่สามก็ฝันว่าได้ไปเล่นโยนเงินคือเก่า แต่ว่าเงินมันสิมีหกเหรียญแม่นบ่เล่นสามคนโยนลงขุมนะ
ครับ ครับ
คืนที่สี่นี่ เรามาบอกเลยเรานางเคี่ยวหมากอยู่ใต้ตรงนี้เรียกมันจะออกตัวเก้าของเราอะ
ครับ
หกศูนย์สามเราเว่าสิล่ะ
อืม
โอ้คนนำมาบอกเลย
ก็อย่าลืมเอาเก้าศูนย์สามกันไว้เนี่ยเด้อหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ
แต่ครูบาขึ้นว่าหกมาทั้งมาล่างมาบน
หก
ครูบาเลยให้ เก้าหกกับหกศูนย์สามเลยว่าเถอะไปบ่เอาหลายตัวว่าเถอะซุ่มนั่นก็แล้วแต่สิกันเอาไหม
เก้าหก
เก้าเจ็ด
กับหกศูนย์สามบ่ค่ะ
แม่นตัวนี้ล่ะเพิ่นบอกนะ
โอ
มันใจเป๊ะบ่ครูบาตัวนี้
้
ว้ายว่าแม่นจนว่า โอ้ย คือว่าแต่บุญธรรมมาบ่มานี่บ่มี
มันใจแห้งหวัดดีค่ะ
ครับ
เอาเราบอกเลยเนาะ
ค่ะ
ที่แรกนะครูบาฝันก็ยังว่าไปเด่นโยนเงิน ไปสามคนตาบุญธรรม
ครับ
สามคนนั่นคนละสองบาท มันก็เป็นหกเหรียญเนาะครูบาได้ที่สามไป ไปแข่งย่ำใดก็ได้ที่สามเขาห้องแข่งแม้สมัยตะกี้เนาะ
ครับ
คนที่สองกับฝัน ฝันว่าเพิ่นเอาเงินบาท สร้างสามเสียนมาให้
เพิ่นยานตีบ่ออกเพิ่นเลย
แม่นครูบาก็บ่ตีบ่หยังเลยส่วนครูบาก็ยังไข่อยู่แม้แต่เป็ดเลขออกมานี่ก็คืนที่สี่นี่เรามาบอกเลยเราตำหมากเขี้ยวหัวอยู่
มาบอกเป็นโตเลย
เออหัวอยู่อึกอึกอึกอยู่ไหม
ค่ะ
ตำอยู่ใต้นี่แหละใต้ศาลนี่แหละครูบาจักย่างไปหยังดอกเราเลยว่าเลขมันสิออกตัวเก่าเด้อเราว่า ตัวไหนตัวเก่าครูบาเว้าจังซี่หกศูนย์สามตัวเก่าเราว่าซี่แม่
หกศูนย์สามตัวเดิมเนาะค่ะเนาะ
แม่นครูบาก็เลยหัวเมื่อขึ้นมา โอ้ คือมาแบบนี้ละแบบที่โซ่ครูบาขึ้นพอเดียววะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ยครูบาก็ได้เลขเท่านี้แหละหกเก้าหกกับหกศูนย์สามเท่านี้แหละ
แสดงว่าฝันสามคืนติดกันเลยยานครูบาตีบ่ออก
แล้วก็ว่าฝันอีกนี่เมื่อไม่มีเมื่อวานนี่แหละเมื่อฝันเห็นเลขเก้าเจ็ดนะ
เพิ่นก็เลยมาย่ำให้เลย
แต่ว่าหกหกศูนย์สามนี่บ่ฝันเลยตั้งแต่เพิ่นบอกแล้วก็เลี้ยวเลยนี่
มาบอก ครับ
ครูบาก็เลยมั่นใจร้อยเลยไหมครูบาก็โอ้ยจะสิบกว่ามือแล้วเนาะมืออื่นมือเฮือก็เลขออก
ครับ
ครูบาฟันให้ได้หกศูนย์สามกับบ่แม่นครูบาว่าอืม
ที่วงกลมอะนะแม่นเบิดเนาะครับเนาะกับ
ฟัน
แม่น
เก้าหก
ให้เลยว่าติค่ะ
แม่นเก้าหกหกเก้าก็แล้วแต่สิครับนะวะแต่นี่เราบอกเป็นสามตัวครูบาก็สามตัวนำเลยไหมแล้วก็ว่าเลขมันสิออกตัวเก้าเราว่า
ครับ
ตัวไหนครูบาถาม เรานั่งตามหมากอยู่ในศาลใต้ศาลเราก็หัวพร้อมไหมหัวอึกอึกหกศูนย์สามตัวเก้าเราว่าสิว่าต่อไป
เพิ่นมาบอกตรงๆคือหกศูนย์สาม
แม่นแล้วก็เท่าเดี๋ยวนี้ครูบาก็บ่ฝันเกี่ยวเลย ฝันอยู่สี่เมื่อแต่ว่าตัวนี้ก็ฝันฝันไล่ๆพร้อมๆกันนั่นแหละ
ครับ อันเก้าหกนี่บอกครับ
แม่น
อืมโอ้เรียกจังเลยด้วยครับเด้อคุณยายเน่าก็ว่านกมาบอกหกเก่าหกเก่า
อันนี้ฝันแล้วฝันแล้วแล้วถือมาให้
ครับ อันนี้ครูบาฝันเด้อครับเด้อ
แล้วให้ตัวนี้ละก้อนในเมื่อที่สี่
ครับ
ตัวเก้าหกนี่แหละแล้วก็ว่ามันเป็นเลขล่าง แล้วเราก็ให้ตัวนั้นแล้วก็บอกคู่นั้นแล้วว่าเป็นเลขบนแล้วว่าเลขตัวเก้าแล้วว่า
อืม ครับ
แต่กันก็คือกันเก้าเจ็ดเท่านั้น
ครับ
หกศูนย์สามเก้ากับหกตัวเดียวกันนะนะแต่ว่าครูบามั่นใจหกศูนย์สามนี่
อันเจ็ดแปดนี่ครู่บาได้มาจากหลวงพ่อบ่ครับ
โอ้เอ็นอยู่บ้าน
พระอาจารย์
เมืองวลิตพ้น
ครับ
ชุมเพิ่นเว้าให้ฟังครูบาโทรเมื่อบอกเพิ่นซื้อเลขนี่ล่ะ
ครับ ครับ
เมื่อบอกยายซื้อเลขสองตัวสามตัวนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่า โอ้อันหลวงปู่น่ะมาเอาอยู่หัวให้เฮานั่นหัวสวนเฮานั่นก็ก็ได้คือกันนี่ล่ะแล้วว่า เพิ่นอยากได้หกเก้าครับเจ็ดแปดว่าซั่นนะ
อืม ครับ แสดงว่าครู่บาฝันแล้วกับโทรไปบอกญาติโยมทั้งบ้าน
บ่แล้วเฮาก็โทรมื้อเช้านี่ได้ว่างบ่ายนี่ได้นี่ว่างบ่ายโมง
อ๋อครับ ครับ
บอกยายซื้อก่อนนะว่าแต่ว่าลุงเพลงนั่นโทรเอาแต่เหิงแล้วตั้งแต่โตได้สามสี่มื้อแล้วก็เขาก็ซื้อไว้หลายแล้วตัวตัวนี้
ครับ อืม ครับ ตัวเก้าหกนี่บ่ครับ
อันนี้ แม่นตัวนั้นเขาก็บอกยายซื้อมานี่ครูบายังบ่ทันได้บอกเลยตัวนั้นแล้วเถอะตัวสามตัวนะอุ๊บเลยนะบอกแต่นี่แหละเก้าหกหกเก้านี่แหละว่า
ครับ แต่ว่าสามตัวเพิ่งมาบอกนี่บ่ครับ
แม่นครูบาก็บอกว่าเพิ่นบอกเป็นร่างเลยครูบาบอกสามตัวครูบาเขาก็บอกครูบาเลยมั่นใจเจ้าบุญธรรม
อืม ครับหกศูนย์สามเพิ่งบอกเป็นครั้งแรกมันยังไม่ได้บอกใครเลย
ครับ แม่น แม่น ยัง
ครับ
มีแต่เจ้าของซื้อไว้มันซื้อเมื่อเช้านี่ซ้ำ
ครับ
ครูบาเลยมั่นใจนอกจากว่าหกกับเก้าสิเปลี่ยนกันเด้อแต่ว่าถ้าฝันมานี่ก็บ่สิบ่ตัวเก่าไหม มั่นใจขนาดนี้หกศูนย์สามกับเก้าหกอันนี้ครูบา
อืมเพิ่งมาบอกว่ามันจะเป็นตัวเก่าอยู่ครูบา
บ่แม่นว่าเด้ แม่นเพิ่นว่ามันสิออกตัวเก่า
ก็จะเป็นตัวเดิมเก้าหกหกเก้า
ครูบาก็เลยถามว่าตัวเก่าตัวไหนแล้วว่าหกศูนย์สามเราว่าว่าซั่น
ตัวเก้าทั้งหมดเลยค่ะครูบาทั้งหมดอยู่ในสามคู่นี่เจ็ดแปดก็ออกเก้าเจ็ดก็ออกเก้าหกก็ออกหกศูนย์สามก็ออกออกวัดสุโตอยู่นี่
จักแล้วเพิ่นบอกจังซี่เนาะ จักแล้วเพิ่นบอกมาแนวนี้นี่ล่ะงวดนี่ครูบาได้เลขเท่าสองคู่นี่แหละ
ค่ะ โอ้
ครับ
สาธุ
พอต่อไป แล้วครูบาก็บ่ได้ไปใช้เพราะว่าบ่มีคนขับรถให้แหม
บ่ได้เดินสายไปทางอื่นเนาะครับเนาะ
โอ้บ่ได้เตียงคิงไปใส่เลย
จานสม.